เจ้าของร้านเสื้อผ้าที่หาดใหญ่นำเสื้อผ้าที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมาขายต่ำกว่าทุนในราคาหลักสิบ เพื่อต่อชีวิตจุกอกไม่อยากฝากอะไรถึงนายกแป้นรู้แค่ว่าไม่เลือกอีกแล้ว วันที่ 2 ธันวาคม 2568 หลังสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มลดลง และบางพื้นที่เข้าสู่ช่วงการทำความสะอาดที่บริเวณตลาดสดพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากลุ่มพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าต่างๆอาทิ เสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋านาฬิกา และอื่นๆมาขายในราคาถูกกว่าทุนหลังสินค้าทั้งหมดจมน้ำได้รับความเสียหายทำให้เจ้าของร้านต้องนำสินค้ามาขายเพื่อหาทุนโดยมีพี่น้องชาวหาดใหญ่แห่กันมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากขณะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบนางสาวลักษิการัตน์บุญทองอายุ 36 ปีเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นในราคาส่งกำลังนั่งอยู่ในสภาพเครียดนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว นางสาวลักษิกาเล่าว่าตนเองเปิดร้านขายเสื้อผ้าในราคาส่งอยู่ด้านหลังของธนาคารกรุงเทพแต่น้ำได้ท่วมถึงชั้น2หลังโดนน้ำท่วมตนเอง จึงได้นำเสื้อผ้ามาขายในราคาต่ำกว่าทุน ตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าปกติจะขายอยู่ในราคา120 บาทขึ้นไปแต่พอโดนน้ำท่วมขายเพียงตัวละ20 บาท 30 บาทวันนี้เป็นวันที่ 3 ที่ตนได้นำเสื้อผ้ามาขายราคาต่ำกว่าทุนถ้าถามว่าลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่นั้นตนลงทุนไปเยอะมากหลักแสนหลักล้านบาทแต่พอโดนน้ำท่วมก็ไหลไปกับน้ำหมดเลยเหลือเสื้อผ้าเท่าที่เห็นจึงนำมาขายเพื่อต่อชีวิตด้านนายสมศักดิ์ดวงภักดีอายุ 47 ปีเจ้าของร้านกุงเกงร้านขายเสื้อผ้ามุสลิมในราคาส่งเล่าว่าสินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านโดนน้ำท่วมซึ่งได้นำมาขายในราคาต่ำกว่าราคาทุนยกตัวอย่างเสื้อไหม พรมต้นทุนตัวละ200 บาทเอามาขายในราคา50 บาทถามว่าสินค้าในร้านจมน้ำหมดไหมตนตอบเลยว่าจมน้ำหมดแต่ก็ต้องช่วยตัวเองและพยายามเอาสินค้าออกมาจากร้านให้ได้ทั้งหมดเพื่อนำมาขายในราคาต่ำกว่าทุน ซึ่งที่ผ่านมาน้ำได้เข้าท่วมถึงชั้น2ช่วงที่น้ำมารอบแรกตนได้เก็บสินค้าขึ้นไปไว้บนชั้น2 80% แล้ว และก็เหลือสินค้าไว้ชั้นล่างนิดหน่อยพอน้ำรอบ2ที่มาปรากฏว่าน้ำท่วมถึงชั้น2ทำให้สินค้าจมน้ำทั้งหมดถามว่าสินค้าทั้งหมดลงทุนไปเท่าไหร่ตนได้นำสินค้ามาเติมอยู่เรื่อยๆรวมอยู่ที่ประมาณ 2-3 ล้านบาทซึ่งตนขายเสื้อผ้ามุสลิมในราคาส่งและตนจะส่งสินค้าไปที่ประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ และ3จังหวัดชายแดนใต้ สุดท้ายถามว่าให้ตนฝากอะไรถึงนายกแป้น บ้างตนไม่รู้จะพูดอะไรมันรู้สึกจุกไปหมด และก็ทำได้แค่เพียงแค่ไม่เลือกบุคคลนี้เข้ามาอีกแล้ว